ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokémon Imaginary Thailand คอนเทนต์วิดีโอแห่งจินตนาการ ที่จะดึงเอาโลกของโปเกมอนมาสู่ประเทศไทย และนำเสนอความเป็นไทยผ่านมุมมองของโปเกมอน ถ้าพร้อมกันแล้วไปวิ่งไล่จับจินตนาการกันเลยครับ
เงาของใคร
แม่นาคพระโขนง หญิงสาวผมยาว โจงกระเบน นากุ โปเกมอนหมัดยาวยืด นากุใช้เส้นผมสีขาวของตัวเองแทนมือและแขน มันสามารถยืดหรือหดมวยผมที่สร้างเป็นหมัดนวมขนาดใหญ่ได้ อันทำให้เกิดการโจมตีที่ทรงพลัง นากุมักลอบเดินตามเด็กๆ เพื่อป้องกันอันตรายให้แก่เด็กเหล่านั้น
สายยันสวัสดิ์ครับเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทย กลับมาพบกับโปเกมอนแห่งภูมิภาคสุวรรณากันอีกครั้ง และเรายังอยู่กับ Lucky Fan Art ตัวเดิมนะครับ มารู้จักกับนากุ นากุใช้ต้นแบบจากแม่นาคพระโขนงนะครับ เราใช้โจงกระเบนเพื่อให้เห็นถึงความต่อเนื่องจากคุเมาที่เป็นร่างก่อนหน้านี้นะครับ ทีแรกเราตั้งใจจะใช้แขนให้เป็นสัญลักษณ์สำคัญของฉากแม่นาคยืดแขนหยิบมะนาว แต่ภาพของผู้หญิงผมยาวก็เป็นสัญลักษณ์ของผีสาวเมืองไทยเช่นกัน จึงผนวกเอาทั้งสองภาพเข้าด้วยกัน กลายเป็นผีผู้หญิงผมยาวที่ใช้เส้นผมแทนแขนที่ยืดยาวได้อย่างอิสระ นากุประเภทผีและต่อสู้ นิสัย ห่วงใยเด็กๆทุกคนหรือแม้แต่โปเกมอนทารก เมื่อมันมองเห็นเด็กๆก็มักจะลอยเข้าไปอยู่ใกล้ๆทันที ถึงพ่อแม่ของเด็กจะเข้าใจจุดประสงค์ในการดูแลความปลอดภัยของนากุ แต่ในหลายครั้งนากุก็ทำให้เด็กๆรู้สึกกลัวเช่นเดียวกัน พ่อแม่จึงต้องพยายามดูแลลูกๆให้ดีเพื่อให้นากุวางใจ แล้วเธอก็จะลอยกลับไป นากุหมายเลข 029 ความสูง 160 เซนติเมตร น้ำหนัก 45 กิโลกรัม Ability Iron Fist เพิ่มพลังโจมตีของท่าประเภท Punch ทั้งหลาย นี่คงเป็น Ability ที่เหมาะกับนากุที่มีหมัดยืดยาวที่สุดแล้วนะครับ จากกราฟจะเห็นว่านากุมีพลังโจมตีกายภาพที่ดีเยี่ยม ซึ่งค่อนข้างหาได้ยากในโปเกมอนผีนะครับ แต่เพราะมีธาตุต่อสู้ด้วย จึงควรเสริมคุณสมบัติด้านกายภาพลงไปด้วยนั่นเองครับ สายวิวัฒนาการใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ มาทวนกันอีกครั้งครับ เรดวิวัฒนาการเป็นคุเมาด้วยการเลี้ยงให้เชื่อง และเมื่อถึงเวลากลางคืน การวิวัฒนาการก็จะเกิดขึ้นทันที จากนั้นคุเมาก็จะวิวัฒนาการต่อเนื่องเมื่อถึงเลเวล 44 ในกรณีที่คุเมาเป็นเพศเมีย มันก็จะวิวัฒนาการเป็นนากุครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เพศผู้เท่านั้น รอติดตามใน EP ต่อไปนะครับ จะบอกว่าการออกแบบคอลเลกชันของโปเกมอนเซตนี้ เป็นการออกแบบข้ามประเทศเลยนะครับ หมายความว่ามันคือช่วงเวลาที่นักเขียนของเราเดินทางกลับจากยุโรป ไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวได้รับการออกแบบที่ประเทศไหนบ้าง แต่ที่บอกได้คือมันเป็นช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดของนักเขียนเลยล่ะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจนักเขียนมากๆนะครับ โดยเฉพาะการกดติดตาม และจะบอกว่านักเขียนของเราชอบอ่านคอมเมนต์มากๆครับ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ
ถ้าคุณมีจินตนาการแต่ไม่เก่งศิลปะ ให้มิโอรุเป็นมือให้สิครับ ไม่ว่าจะเป็นงานมังงะ ตัวการ์ตูน มาสคอต หรือโลโก้ เราจะเนรมิตจินตนาการของคุณให้เป็นภาพเอง ด้วยราคาที่น้องๆก็เข้าถึงได้ สนใจติดต่อ Facebook Fanpage Mioru Artworks เพราะเรามองเห็นจินตนาการของคุณ
สุดท้ายนี้ฝากกดติดตามเพื่อไขว่คว้าความฝันและจินตนาการไปด้วยกัน กดแชร์เพื่อบอกให้ทุกคนรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยก็มีแล้วนะ และอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมอยากรู้ว่าโปเกมอนประเทศไทยของทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ